ต่อไปคุณกฤษหิรัญเลิศ อุฤทธิ์ภักดีครับเชิญครับ
เรียนท่านประธานสภากับผมกิตติหิรัญเลิศอุลิศภักดีผู้แทนราษฎรจังหวัดนครสวรรค์เขตเลือกตั้งที่1คนปากน้ำโพพรรคประชาชนวันนี้ขอมีส่วนร่วมในการพิจารณาแปรยตินะครับร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2569 มาตราที่ 19 นะครับกระทรวงพาณิชย์นะครับเพื่อปรับลดงบประมาณ 10% ครับ ท่านประธานครับจากปัญหาราคาพืชผลการเกษตรตกต่ำครับหน่วยงานที่ควรจะมีบทบาทสำคัญนะครับอย่างยิ่งในการควบคุมราคาสินค้าภายในประเทศก็คือกระทรวงพาณิชย์นะครับโดยกรมการค้าภายในที่ผ่านมาจะเห็นว่าราคาพืชผลการเกษตร ตกต่ำนะครับทั้งระบบขอยกตัวอย่างราคาข้าวของที่นครสวรรค์นะครับในวันเดียวกันนี้ปีกายนะครับราคา ชาวนานครสวรรค์ขายข้าวได้ตันกว่า 10,000 บาทนะครับตอนนี้ขายข้าวได้ตันละไม่ถึง 6,000 บาททั้งที่ต้นทุน ราคาใกล้เคียงกับราคาขายปัจจุบันไปแล้วนะครับผมขอสไลด์ครับ แต่เมื่อพิจารณางบประมาณครับหน่วยงานนี้ ในการแก้ปัญหากลับพบว่างบประมาณปี 69 ครับของกระทรวงพาณิชย์ 7,584 ล้านบาทมีการปรับลดในชั้นกรรมาธิการวิสามัญ57 ล้านบาทนะครับในงบประมาณกรมการค้าภายในนะครับงบประมาณ963 ล้านบาทนะครับ หาก ปรับลดนะครับค่าบุคลากรจะให้พิจารณา745 ล้านบาทนะครับและกรรมาธิการมีปรับลดไปที่32 ล้านบาทนะครับมีแผนงานอยู่2แผนงานหลักครับก็คือแผนงานเกษตรมูลค่านะครับก็คือ104 ล้านบาทนะครับเป็นงบในการขยายสินค้าทางการตลาด101 ล้านบาทแล้วก็ เพิ่มมูลค่าการเกษตร 3% นะครับ แผนงานที่2คือยุทธศาสตร์ในการสร้างหลักประกันทางสังคมนะครับที่ชื่อว่าโครงการธงฟ้าราคาประหยัดนะฮะลดค่าครองชีพนะครับมีการจัดงานโครงการนี้ทั้งหมด263 ครั้งนะครับงบประมาณ154 ล้านบาทนะครับมีเป้าหมายที่จะ มีการ รายจ่ายซื้อสินค้าเป้าหมายอยู่ที่ 30% นะครับขอสไลด์ถัดไปครับ ท่านประธานสังเกตเหมือนผมไหมครับว่างบประมาณนะครับของทั้งสองหน่วยงานนี้ใช้งบประมาณสูงถึง1ใน3ของงบประมาณทั้งหมดของกรมการค้าภายใน ซึ่งเป็นโครงการที่เน้นนะครับเพิ่มช่องทางการขายนำงบประมาณแผ่นดินไปสนับสนุนมองในแง่หนึ่งก็เป็นประโยชน์ครับเพราะว่าพี่น้องประชาชนต้องการสินค้าธงฟ้าราคาประหยัดเพื่อลดค่าครองชีพครับแต่ว่าหากมองอีกด้านหนึ่งนะครับงบประมาณโครงการนี้อาจจะส่งผลกระทบกับร้านค้า SME นะครับพ่อค้าแม่ค้าในพื้นที่อาจจะไม่ได้สามารถขายสินค้าแข่งกับโครงการธงฟ้าได้ผมขอเรียกร้องให้กรมการค้าภายในครับทบทวนอย่างจริงจังว่าโครงการนี้คุ้มค่านะครับกับเงินงบประมาณหรือไม่นะครับแล้วก็ อยากให้ จริงจังนะครับและแก้ไขในเรื่องนี้นะครับผมขอสไลด์ถัดไปครับ สไลด์ถัดไปครับ ผมยกตัวอย่างนะครับ เกษตรกรกลุ่มหนึ่งนะครับอันนี้เป็นโครงการตัวอย่างที่ดีของกรมการค้าภายในนะครับเกษตรกรกลุ่มนี้ ของกลุ่มนายประยูรแตงทรัพย์นะครับผมเข้าไปพบเขาเมื่อประมาณ2อาทิตย์ก่อนเพื่อไปศึกษาดูงานเรื่องปลูกข้าวใช้น้ำน้อยหรือข้าวเปียกสลับแห้งนะครับ เกษตรกรกลุ่มนี้เขาเรียกตัวเองว่าชาวนามืออาชีพครับปลูกข้าวได้2หนนะครับทั้งนาปีนาปรังนะครับแม้ไม่ได้อยู่ในพื้นที่ชลประทานก็สามารถจัดการ น้ำได้อย่างเป็นระบบนะครับสไลด์นี้เป็นโครงการที่กรมการค้าภายในนะครับของนครสวรรค์นะครับตั้งแต่ปี 53 แล้วร่วมทำ MOU ซื้อขายเมล็ดพันธุ์ข้าวกับกลุ่มเกษตรกรกลุ่มนี้กับผู้ประกอบการโรงสี เราอยากให้มีการ ดำเนินการเรื่องนี้ให้มากขึ้นนะครับ เกษตรกรกลุ่มนี้ครับพวกเขาผลิตข้าวต่อไร่นะครับไม่ต่ำกว่า1ตันต่อไร่นะครับหลังเก็บเกี่ยวข้าวเขาไม่ได้เผาตอซังครับสามารถ ไม่สร้างมลพิษยังต่อยอดด้วยการทำข้าวตอซังนะครับที่ใช้ข้าวจากตอเดิมที่เพิ่งเก็บเกี่ยวนะครับได้ผลผลิตใหม่อีกรอบลดต้นทุนการผลิตพันธุ์ข้าวและดำนากว่า 2,000 ต่อไร่ และยังให้ผลผลิตที่สูงถึง700กิโลต่อไร่นะนั่นหมายความว่าปลูกข้าวครั้งเดียวที่เก็บเกี่ยวได้2หนนะครับอันนี้เป็นกลุ่มเกษตรกรยังมีเกษตรกรแบบนี้อีกเยอะครับชาวนามืออาชีพแบบนี้มีอีกมากนะครับอาทิกลุ่มโรงเรียนชาวนานะครับที่จังหวัดนครสวรรค์ กลุ่มชาวนาวันหยุดที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับพวกเขาพร้อมจะถ่ายทอดประสบการณ์ ในเรื่องการทำนาที่ใช้น้ำน้อยทำผลผลิตได้เพิ่มขึ้นนะครับขอเพียงแต่รัฐไปร่วมมือกับเขากรม การค้าภายในนะครับไปร่วมมือไปทำ MOU นะครับสร้างตลาดให้พวกเขานะครับจนกว่าจะมีการใช้งบประมาณที่เหมาะสมกว่านี้ครับครั้งนี้ผมขอยืนยันครับที่จะตัดลดงบประมาณนะครับของกระทรวงพาณิชย์ลง 10% ครับขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณครับ